สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nana in Sweden นะจ๊ะ วันนี้นานาจะมา หุงข้าว กล้อง นะ แล้วก็ จะทำต้มจืดผักกาดขาวนะคะ ใส่วุ้นเส้นเพื่อเอาไปทำงานพรุ่งนี้ หรือจะเอาไว้กินตอนช่วงเย็นนี้ มาดูกันเลยจ้ะ ขั้นแรกก็หุงข้าวก่อน โดยเอาข้าวนะคะ ประมาณ 1 ถ้วยกาแฟนะคะ อย่าไปซีเรียสมากนะคะว่าถ้วยไหนถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยเอาพอดีพอดีค่ะ แล้วก็ เอามาล้างขี้ฝุ่น หรืออาจจะมีสารอะไรติดอยู่ พวกสารหนูสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สารกันหนูนะหมายถึงนะ ล้างน้ำแรกนะคะ น้ำไม่ขุ่น ถือว่าดีมากเลย ดีกว่าข้าวขาวเยอะเลยนะคะ ไม่มีขี้ฝุ่นเลยอะ ใช้ได้ เพิ่มหลังฝ่ามือ เอาละได้เรื่องละ พอแล้วแหละเนาะ เราใช้หม้อนี้หุงข้าวนะคะ เพราะตอนนี้ชินแล้วชอบมาก ตั้งให้ตรง แล้วก็ เปิดไฟด้วยที่ ความร้อนระดับ 7 นะคะ ถ้าบ้านใครมีเตาไฟฟ้านะคะทุกคน แล้วก็ปิดฝา ต่อมานะคะก็จะแช่วุ้นเส้น ในน้ำธรรมดา น้ำเปล่าน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำอะไรก็แช่ไป แต่เราแช่ในน้ำธรรมดานะคะ อุณหภูมิห้อง รอให้วุ้นเส้นมันนุ่มแล้วก็คลายตัว ต่อไปก็เตรียมน้ำนะคะ เพื่อที่เราจะหั่นผักลงไปล้างค่ะ นะจ๊ะ หั่นเลย แล้วก็หั่นแบบพอดีคำนะคะ ถ้าใครจะใส่ลงไปทั้งต้นเลยก็ได้ แล้วแต่คำใครคำมันเนาะ ต่อมานะคะก็ทุบ กระเทียม ไว้รอใส่หม้อจ้ะ และนี่คือ รากผักชีนะคะ ที่เราทำและเก็บไว้ ก็เอาออกมา สักนิดนึง แค่นี้พอ ใส่รากผักชี กระเทียม น้ำเดือดแล้วนะคะ หม้อใหญ่ขนาดนี้ก็ใส่ให้หมดลงไปเลย และคราวนี้ก็ใส่หมูสับ ชิ้นพอดีคำนะคะคำใครคำมัน ลดไฟลงนะคะ แล้วก็ ตัก คราบตรงนี้ออก คราวนี้ก็เตรียมตัวใส่ นี่เลยผัก ต่อไปก็หั่น ผักชีเอาไว้เตรียม โรยหน้านะคะ และกลิ่นเนี่ยโอ้โหขอบอกว่าจะหอมมาก ขอเดาะเกลือลงไปนิดนึงนะคะ เบาๆ ตัดเหมือนเดิมนะคะ พอดีคำ จะได้ไม่ต้องซิดใส่ชาวบ้านเขา พอดีคำ คำใครคำมัน จากนั้นก็เทลงไปค่ะ มี ผักชี หน้าตาก็จะประมาณนี้นะแม่